ก็เลยมามาเรียงอาหารกินเนี่ยเห็นไหม ข้าวข้าวเย็นนี่เขาบอกว่าข้าวเย็นเนี่ยข้าวแช่แข็งบ้านแม่โชคเรียกข้าวเย็นเนาะ ข้าวแช่แข็งน่ะมันจะไม่ค่อยเขาเรียกอะไรนะ มันจะดีเวลาที่เอาไปตู้เย็นแล้วมาอุ่นกินน้ำตาลมันจะไม่เยอะพุนะ <laughs> อันนี้ไม่รู้กินไม่จริงแต่ว่าดูในโลกออนไลน์มาก็มาบอกต่อ เออแต่ก่อนก็ว่าบางคนก็บอกว่าข้าวเย็นกินไม่ดีพุนะ เออ แต่เขาบอกว่าเอามากิน เนี่ยเราก็เรียงอาหารกิน โอ้จานนี้กินเบิดโอ้ยโอ้ยดูหมูหมูแดงแม่โชคอร่อยอร่อยค่ะออกจะออกรสหวาน สวัสดีสวยๆกันสวัสดีค่ะกำลัง แกงจืดกำลังมาแกงส้มเก่า <laughs> แกงส้มปากใต้บ้านเราเนี่ยแม่โชคชอบกิน ก็พอดีมีแต่น้ำเอาปลาซื้อปลานอร์เวย์มาโยนใส่นะคะก็อยากบอก ก็ว่าเออกินเนี่ย เรากินกับข้าวเนาะเรากินได้ทุกอย่างเผ็ดอะไรก็กินได้แต่ กินพวกอันนี้ก่อนนี่อะโวคาโดนี่เห็นไหม กินผัก ผลไม้กินผักกินอะไรก่อนก็กินข้าวกิน กินข้าวตบท้ายถ้าสมมติว่าเราจะกินกับตรงนี้ถ้าเราไม่ถนัดเราก็กิน กินกับกับข้าวตอนท้ายก็ได้ประมาณนั้นแหละค่ะแล้วแต่เทคนิค ประมาณนั้น อันนี้ตัวอย่างให้ดูนะ อืม ซิมให้ดูจะไปกินกับแฟนอยู่เพราะไม่ชอบกินเยอะ นี่ยังมีอยู่ก็ต้มแกงจืดไป สมมติเรากินผักเข้าไปแล้วใช่ไหม เรากินเขาอะโวคาโดเข้าไป ก่อนก็สมมติ จัดเรียงลำดับอาหารกินเข้าไป อืม เคี้ยวเร็วๆ ที่กินเขาบอกเคี้ยวช้าๆอาจจะไม่เร่งเวลา อืม กัด ยกตัวอย่าง อืม อืม เพราะว่า อืม อืม ที่จริงเขาต้อง ต้องอย่างนี้ก่อนเนาะที่จริงเขาต้องกินผักกินก่อนเนาะ แล้วค่อยทยอยกินผักกินผักแต่แม่โชคทำอย่างนั้นไม่ได้ มันมันไม่ชิน แต่ฟังเขามาเขาบอกว่ากินผักกินผักกินอะไรไปก่อนก่อนที่จะไปกิน ข้าวตบท้าย แต่ด้วยเราชินกินแบบ กินเลียงนั่นแหละแต่ก็กินผักเข้าไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ข้าวเข้าไปตบท้ายมันก็จะไม่กระชากน้ำตาล ข้าวเนี่ยค่ะ เรากินได้ทุกอย่างแต่ว่าเรากินเยอะข้าวก็ทัพพีหนึ่งอะไรแบบนี้หมูอะไรแบบนี้แต่แม่โชคทำไม่ได้ขนาดนั้น แม่โชคทำไม่ได้ขนาดนั้น แม่โชคก็กิน จะมานั่งกินแต่อันนี้ไปเรื่อยๆกินไม่ได้ กินจนจบไม่ได้ทำไม่ได้ แต่ถ้าใครทำได้นะดีแบบว่ากินไล่ไปจากผัก เพราะว่าเรา ความเคยชินร่างกายไม่เหมือนกันอ่ะ กินผักไปก่อน